กูบอกแล้วใช่ไหมให้มึงเฝ้ากันนะมึงอยู่กันนะเป็นตากรอบเนี่ย กูจะกินฟักทองต้มมึงก็จะกินฟักทองสังขยา
เอาตามใจลูกเขยไม่ได้ยังไง
มึงก็ไม่ กูตามใจมึงเยอะเลยมึงไม่เคยตามใจกูเลย
กินฟักทองต้มใช่ไหมเดี๋ยวนึ่งมันก็กลายเป็นฟักทองต้มไม่เหมือนกันอ๋อจะกินต้ม
เออ ตลอดมึงเนี่ยนะตลอดแถไปตลอดแถไปเรื่อย
ผัก แหม ก็ บุบหมดแล้วเนี่ยโอ้โห
ของเรามันเคาะได้
โอ้ มาครับผมวันนี้แม่ยายจะทำฟักทองสังขยายักษ์ให้กินครับผมไป
ก่อนเลย
มา มีดปาดครับ แน่นมากอ่ะ โอ้โห เนื้อโอ้โหแบบหนามากนะครับทุกคนดู อ่ะแม่ต่อไปทำอะไรอะครับ
ควาน
ฟาน เดี๋ยวแม่ยายจะเก็บเม็ดไปเพาะอีก ใช่ป่ะ
ใช่
เพราะว่ามันสวยมาก
นี่ใช้นี่เลยง่ายมันยาวดี ไม่ต้องกลัวมันเจ็บหรอกลูก ควักควักควักไปเลย ทำอะไรไม่กลัวมันเจ็บจัง
ไหนต่อครับคุณตอม
ตอกไข่ใส่
เอาเท่าไหร่
เอาใส่ไปเถอะเอาไป15ใบก่อน
ใส่ไข่เป็ดด้วยนะครับ ไข่เป็ดเท่าไหร่
จ้ะ
ไอ้ไข่ ใส่กะทิลงไป
ใส่ไปเถอะ น้ำตาล น้ำตาลทราย เกลือป่น ใบเตย
เดี๋ยวเราจะเอาฟักทองมานึ่งกันนะครับผมเพราะว่ามันหนามากอ๋อนึ่งเลย กอง อะไรต่อแม่
เทใส่เลย
มาครับผมมาลุ้นกันว่าจะสุกหรือไม่อุ้ยน่ากินนะน่ากินนะนี่นี่ นี่ อ้าว
ทำไมเหลือแค่นั้นนะเทว ฮะกูบอกแล้วใช่ไหมให้มึงเฝ้ากันนะมึงอยู่กันนะเป็นตากรอบเนี่ยคนน่ะ
ไม่ ฟักทอง
ไว้ใจอะไรไม่เคยได้
เดี๋ยวฟักทองแกมันไปไหนเอ้ยเนี่ยไข่
ไง
โอ้
เฝ้าไฟกัน
แตก
ไงไหลหมด
ลงมาอยู่ข้างล่างหมดเลย แหมกินได้
จริงเลย
นี่โอ
มันจะใช้ได้อ้ยู่แล้ว
นี่ครับ นะ โอ้โห โชะโชะ อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยอร่อย เป่าไฟแค่เนี้ยแค่ไปทำกับข้าวเนี่ยมึงก็ไว้ใจกันไม่ได้เลยกินมันอย่างนั้นแหละ
ไม่ก็อร่อยไงนี่ครับผมเรียบร้อยครับฟักทองสังขยาแม่ยาย